สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเดีย Dearkiko อีกแล้วนะคะ วันนี้เดียก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ถูกและดีสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ หรือว่าคนที่มีผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะทุกคนก็คือเราเป็นประเภทแบบเป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายเหมือนกัน วันนี้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Plantnery นะคะ ก็จะมาแนะนำเป็นตัวโทนเนอร์กับตัวเซรั่มนะทุกคน ตัวแรกที่จะมาพูดถึงนะคะ ก็คือจะเป็นตัวโทนเนอร์นะ อันนี้จะเป็น anti acne solution นะคะ อันนี้ก็เหมือนจะแบบเป็นใช้หลังจากที่เราล้างหน้าอาบน้ำอะไรเสร็จ แล้วก็ใช้เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกที่ยังหลงเหลืออยู่บนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้คือลองใช้มาพักหนึ่งก็รู้สึกว่ามันก็เช็ดได้โอเคนะ แล้วก็พวกสิวอะเวลาสิวขึ้นเนี่ยมันตอนนี้เรามีสิวแบบที่ขึ้นอยู่นิดนึงบริเวณคางนะคะ พอใช้อะมันก็จะทำให้พวกสิวอะไรพวกเนี้ยแห้งเร็วนะทุกคน ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงตัวเซรั่มนะคะ อันนี้จะเป็น Tea Tree Intense Serum นะทุกคน น้ำเซรั่มอ่ะจะเป็นแบบใสๆเลยเดี๋ยวให้ดู นี่จะเป็นน้ำเซรั่มใสๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีส่วนผสมหลักก็คือจะเป็นพวก Tea Tree ใช่ปะ นอกจากจะช่วยยับยั้งพวกแบคทีเรียนะทุกคน ตัวนี้ก็ยังจะมีส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งนะคะ ที่เป็นส่วนผสมหลักก็คือชื่อว่า Witch Hazel นะ คือตัว Witch Hazel เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นพวกคอลลาเจนกับอิลาสติกในผิว จะทำให้ผิวของเราอะเหมือนกระชับ แล้วก็รูขุมขนกระชับดูเต่งตึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีหลักๆเลยนะของตัวนี้ แล้ว Tea Tree เนี่ยก็คือเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติด้วยทุกคน คือเซรั่มตัวเนี้ยราคาเพียงแค่ 149 บาทนะคะ ได้มาทั้งหมด 30 ml เลยนะ ก็ถือว่าถูกและดีจริงๆอะสรุปง่ายๆนะคะสำหรับโทนเนอร์แล้วก็เซรั่มของ Plantnery นะทุกคนก็คือปลอดภัยแล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ เนื่องจากอย่างแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์เขาอะสกัดมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็คือเขาอะไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่ใส่สี แล้วก็ไม่มีซิลิโคน ซึ่ง พวกคุณสมบัติพวกนี้คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นสิวหรือผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว แล้วส่วนตัวเราอะใช้มาพักนึงใช่ไหม เราอะเป็นคนที่จะมีสิวขึ้นอยู่ในทุกๆเดือนก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ แล้วคือแบบมันเหมือนหลีกเลี่ยงไม่ได้อะมันก็เลยต้องหาพวกผลิตภัณฑ์รักษาสิวอะไรพวกนี้มาแบบลองอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วตัวเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราใช้แล้วไม่เกิดการระคายเคืองบนผิวหน้านะคะ แล้วก็ทำให้สิวของเราอะที่มันขึ้นเนี่ยคือก่อนหน้านี้ตอนที่ไปเชียงใหม่นะคะ มันมีสิวขึ้นบริเวณคาง ซึ่งตอนเนี้ย หายไปแล้วนะทุกคน ถ้าทุกคนได้ดู vlog เชียงใหม่ที่กำลังจะแบบลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีสิวตรงคางเกิดขึ้น คือมันแห้งเร็ว มันทำให้สิวอะแห้งเร็วมาก สิวมันอักเสบเลยนะ คือสิวมันแห้งไปเลย แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือไม่ได้มีแบบเป็นนูนหรืออะไรออกมานะคะ แล้วก็นอกจากจะช่วยทำให้สิวอะที่อักเสบอะ ทุเลาลงนะคะ ก็ยังจะช่วยเรื่องการควบคุมความมันด้วย อันนี้ก็คือแบบ love love จริง คือนั่นแหละก็คงจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด อันนี้ก็คือแบบใช้ไปพักหนึ่งแล้ว อันนี้ก็อยากจะมาบอกว่า ตัวเนี้ยเขาดียังไง มีส่วนผสมยังไงนะคะ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังเป็นสิวอยู่แล้วอยากแบบหาตัวช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือราคามันโอเคมากๆที่จะลองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะคะ หรือว่าชอบให้เดียมาพูดเกี่ยวกับพวกสกินแคร์หรือสิวหรืออะไรต่างๆ เรื่องการควบคุมความมัน การดูแลของตัวเองอะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เดียก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย